ผมกำลังอยู่บนรางรถไฟบนรถไฟที่กำลังวิ่งกำลังแล่นด้วยความเร็วสูงนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมวิวทิวทัศน์ริมรางรถไฟผมจะพาคุณผู้ชมนั่งรถไฟทั้งวิดีโอเลยแล้วกันนะผม ไปดูได้เลยครับผม ฮ่าฮ่า ผมมี mod อยู่ตัวหนึ่งก็คือมันปกติเกมฟ้าเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขึ้นรถอะไรได้เลยนะครับผม อ่าไม่สามารถไปยืนอะไปยืนบนรถมือหรือไปยืนบนตัวตักหรือไปยืนบนอะไรได้นะครับผม ครับผมมี mod อยู่ตัวเย้ย เฮ้ย กลัวกลัว ผมมี mod อยู่ตัวหนึ่งนะผมก็คือเฮ้ย ผมมี mod อยู่ตัวหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะ ขึ้นไปอยู่บนรถอะไรก็ได้แม้กระทั่งรถ เอ็น พี ซี รถ เอ็น พี ซี ก็มีนะเดี๋ยวผมหาดูเลยว่ารถ เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั่งรถไฟนะเอามึงจะวิ่งไปไหนแล้วลูกพี่ มันมี เอ็น พี ซี ป่ะเกมนี้อืมเอ้ยไม่ไม่ใช่แมปนี้แมปนี้ แม้กระทั่ง เอ็น พี ซี ไหนดูดิไหนวะรถ เอ็น พี ซี อ่ะคุณผู้ชมรู้จักรถ เอ็น พี ซี อยู่ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั่งรถไฟด้วยชมแมปนี้ว่ามันมีอะไรตามจริงผมเคย พาชมมาแล้วล่ะนะครับผม อืมรถ เอ็น พี ซี มันไม่มีเออนี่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 ถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้อ่า ถนนเส้นนี้ใช่ไหมได้เลยได้เลย เส้นไหนวะ เส้นไหนวะเมื่อกี้ เออเราอยู่ส่วนนี้ของโลกใช่ปะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเส้นเดชุบดีนี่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  เอาเฮ้ยรถไฟมาพอดีเลยปะโถเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวให้รถไฟไปก่อน ชวบเด อ่าปลาลามาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วจะพาขึ้นรถไฟ อ่าไปไปไปลูกพี่ไป ปกติเราจะไม่สามารถขึ้นได้นะผมเอาเอาไปรถตู้ดีกว่าคันใหญ่ๆ ไปไปไปปกติเราจะไม่สามารถขึ้นได้เลยนะผมแต่ว่าวันนี้นี่เราสามารถขึ้นได้แล้วนะครับผมไหนไปดูดิเออจ้าอะจ้าอะจ้าเอาทำไมไม่ได้วะ เฮ้ยไปดิโอ้รถ เอ็น พี ซี ไม่ได้โอ้โหโอ้โหพูดไว้อย่างดี ไปดิโอ้โหอยากขึ้นตามรถ เอ็น พี ซี อ่ะโอ้โห เอ็น พี ซี มันก็ไม่ได้ เอาไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป รอรถไฟที่สถานีแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอที่สถานีแห่งแดนะครับผมไปเดี๋ยวแดก็เลยนานเหมือนกันนะกว่ารถไฟจะมาอันนี้ก็จะเป็นประแจเป็นทางหลีกนะครับผม รถไฟน่าจะ อ๋ออันนี้เป็นทางหลีกเป็นทาง ทางประธานไม่มีว่ะใช่ปะอ๋อนี่ไงทางประธานรางกลางอ๋อ โอ้นี่นี่นี่รางประธานอยู่นี่รางประธานอยู่รางนี้ อ๋อใช่ปะใช่ใช่ใช่รางประธานอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น station นะครับผม รางประธานอยู่ตรงนี้เฮ้ยรถมาแล้วเหรอ เฮ้ยมีเสียง ประกาศ
Treno in transito al binario uno, allontanarsi dalla linea gialla.
นี่คืออะไรวะเนี่ยเอ้า มีเสียงประกาศนะครับว่ารถไฟจะมาผมไม่แน่ใจว่าเข้ารางไหนนะครับ รถไฟยังไม่มาเอ้าประกาศอีกแล้ว
Treno in transito al binario
ไม่รู้ว่าแน่ใจเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้ว
allontanarsi dalla linea gialla.
เข้ารางไหนเข้ารางไหน เข้ารางไหน แฟ โอ้รางนี้เลยว่ะเข้ารางนี้เข้ารางนี้ มาเลยมาแล้วโอ้โหมึงไปเร็วมากเลยเนาะ
Transito al binario uno, allontanarsi dalla linea gialla.
ไปครับผมขึ้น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 เดี๋ยวผมขึ้นเลยนะครับจึ๊บอ่านี่เห็นไหมนี่นี่นี่ตอนนี้ผมกำลังขี่รถไฟอยู่นะครับผมนี่ ผมกำลังขี่รถไฟอยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้อุ้ยเราไม่สามารถขึ้นบนทางนี้ได้เลยว่ะ ผมจะไปยืนบนหัวรถจักรว่ะ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถไฟอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไหนวะ ไหนวะตัวเราอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ตัวเรา นี่คือมอดนะผมนี่คือมอดนะ นี่คือตัวผมอ่าโอ้โหเดี๋ยวผมพาชมวิว โอ้มึงขับเร็วมากเลยเนาะ ปุ๊บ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 อ้าวทำไมมันโดดขึ้นไม่ได้วะ ทำไมไปไม่ได้วะ ผมอยากไปนั่งบนหัวรถอ่ะ โอ้อะไรวะ ก็นี่คือเป็นวิวนะผมวิวที่แบบว่านี่ครับโอ้โหโอ้โหดูดูดู โอ้นี่คือวิวบนรถไฟนะครับผม ฮือ นี่รถไฟกำลังโค้งครับโอ้โหรถไฟเข้าโค้งคุณผู้ชมรถไฟเข้าโค้งดูดูดูหัวรถจักรอยู่นู่น เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ เอาแล้วเราไปอีกคันหนึ่งก่อนไปคันท้ายดีกว่า โอ้ นี่นี่คือคันท้ายนะครับผม นู่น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 โอ้โหโอ้โหสวัสดีครับสวัสดี ฮ่า ฮ่าพานั่งรถไฟไป นั่งรถไฟชมวิวคุณผู้ชมนั่งรถไฟชมวิว โอ้โห โอ้นู่นนู่นหัวรถจักรอยู่นู่น นี่นี่ซูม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 ดูนู่นนู่นนู่นหัวรถจักรอยู่นู่นโอ้โหเข้าโค้งครับเข้าโค้ง เข้าโค้งอย่างสวยเลยครับผม นี่ครับเข้าโค้งอย่างสวยเลยครับตอนนี้อือหือ โอ้มันมีลูกกรงว่ะคุณผู้ชมแม่โอ้เข้าโค้งโค้งยาวๆครับโค้งยาวๆนี่ไอไอไอแยกเนี่ยที่มันล่อผมประจำนี่นี่นี่เขาโค้งไปนู่นแล้ว โอ้โหเดี๋ยววันนี้พาไม่ได้ขับแค่ map เดียวนะครับเดี๋ยวพาสอง map เดี๋ยวพาเล่นสอง map เลยนะครับผม อ่าแอดลาสคันนี้แหละที่ผมเคยเอามาขับบนรางนะแม่งก็ไม่ได้สักทีนะครับผม <laughs> นี่เข้าไปแจแล้วเข้าไปแจแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปนั่งบนหัวรถจักรดูดิว่ามันจะได้เปล่า อ๋อเดี๋ยวเราครบรอบก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องไปอยู่ยืนอยู่ที่สูงอ่ะ โอ้นี่จุดส่งสินค้านะครับผม โอ้ขับเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บโอ้โหนู่นนู่นเลี้ยวไปนู่นแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นเลี้ยวไปนู่นแล้วหัวรถจักรเลี้ยวไปนู่นแล้วเด้เด้เอ้าเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมาขายท้องอะไรครับเนี่ย กัดท้องกัดได้นะครับผม อ่าครบรอบแล้วนะผมตอนนี้ ตอนนี้ก็ครบรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ชมครับอ่า ครบรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมชิวๆสบายๆครับผม ฟ้าบโอ้โหโว้โว้โยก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 โอ้โหโยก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  โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอุ้ยหลุดโลกนะผม นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าอีกแบบหนึ่งมันจะมีรถไฟให้ดูให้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 เล่นหรือเปล่าโอ้ตอนนี้เราอยู่บนทางยกระดับนะครับผม ดีตอนนี้เราอยู่บนทางยกระดับชิวๆนะครับผมชิวๆสบายๆโอ้โหแซงแซงแซงโอ้โหมันไปอย่างเร็วเลยอะดูดิ โอ้โห โอ้โหเข้าประแจนะเข้าประแจ ดีดีโอ้โห ชืบ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดักบนหัวเอ่อดักเพื่อที่จะนั่งหัวรถจักรแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมหาที่ดักก่อนตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ตรงรถไฟมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าผมว่าดักตรงนี้น่าจะได้มั้ง ได้ปะไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ว่ะ โอ้ยมันไม่ไม่ได้ยังไม่พอแม่งติดซะด้วย ถ้าสมมุติว่าเรา สะพานนี้น่าจะได้นั่นน่ะ เออมาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว โอ้ อ่ามา สาม หัวรถจักรนะเอาหัวรถจักรนะเฮ้ยจุ๊บชึบเรียบร้อยโอ้ยอ่าได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชมเอาโอ้ยเราไปบนหัวไม่ได้นี่หว่า เอ้ยเอาเรางั้นเราเดินเฉยๆเดินเฉยๆนะ เดินเฉยๆไม่ได้ว่ะ เย้แต่เราเราเราก็ได้อยู่หัวนะตอนนี้ เราได้อยู่หัวนะคุณผู้ชม นี่เราได้อยู่หัวรถจักรนะตอนนี้เนี่ยเด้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  นี่เราได้อยู่หัวรถจักรนะตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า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 เด้หัวรถจักรอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนผมมีอยู่ด้วยว่าในเทนซิมเบอร์ใช่ปะ ใช่ปะ ปึ๊บนี่เข้ามาแจวอู้พี่ไม่ผ่อนเลยเนาะพี่เนาะ โอ้สายหัวอะไรมันสายขนาดนี้วะเนี่ย หัวไม่ยังสายเลยคุณผู้ชม ดีดีดี อุ้ยข้ามอันนี้มันสั่นตอกแตกตอกแตกเลยว่ะ รอดอุโมงค์ครับรอดอุโมงค์ครับผมแหม โอ้ยขึ้นรถไฟครับขึ้นรถไฟหืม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  หืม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 สุดจัดประหลัดบอกครับผม สุดปอกประหลัดจริงครับคุณผู้ชมครับเฮ้ย เด้เป็นไงเป็นไงผมพาขึ้นรถไฟอะเป็นไงล่ะ ดี ดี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  อ่าสุดยอดไหมอ่ะสุดยอดไหมล่ะ พาขึ้นรถไฟครับผม แวบระวังหัวนะครับระวังหัว เอ้ย โอ้ดูหัวรถจักรเขาดิ แต่แม่งซิ่งจริงนะเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันไม่ขึ้นว่ะ ปกติเราจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ในในในเกมนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้โหเอางี้เอางี้เดี๋ยวเราไปดักไปดักข้างหน้า เดี๋ยวไปดักฐานรถไฟข้างหน้าดีกว่า อ่าเอา เดี๋ยวผมไปดักฐานรถไฟข้างหน้าก่อน โอ้มันไม่ได้ว่ะมันมันจมว่ะ เอาแล้วมันมึงมาโผล่ข้างล่างได้ไงเนี่ย โผล่ข้างบนนี่น้องเออ นี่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 รถไฟมาแล้วรถไฟรถไฟมาแล้วเด้อโอ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เราอยู่บนหัวเลยคุณผู้ชมตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้เราอยู่บนหัวรถจักรเลยคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่บนหัวรถจักรอ๋อให้รถไฟมันชนไปเลย เราถึงจะได้อยู่บนหัวรถจักรนะครับผมตอนนี้
Attenzione! Treno in
ตอนนี้เราอยู่บนหัวรถจักรเลยนะครับโว้ โว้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  มันต้องมี mod เอ่อ mod train stop อะนะครับผม มันถึงจะได้มันรถรถไฟถึงจะหยุดนะครับผม เละเด้เว้ยเผื่อเผื่อบางคนเผื่อบางคนชอบรถไฟไง อ้าวโหแต่มันวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ยดูดิดูดิ ดีดีที่ผมอยู่บนหัวรถจักรเลยนะครับ โอ้โหนี่รถจักรกำลังวิ่งนี่นี่ในในห้องคนขับดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหมือนเราได้ขับเองเลยอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด เฮ้ยเอาแบบนี้เลย เออเฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวพาชมเอาเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมนี่ครับโอ้โห เฮ้ยสุดจัดเลยเหมือนเราได้ขับรถไฟเลยนะผม นี่ครับขับรถไฟครับโอ้โห โอ้โห ว้าว ดีเอาไปครับเข้ามาแจจุ๊กจักจุ๊กจักดีอืม ไอ้ดีเออเอาลงอีกดีคุณผู้ชม ขับรถไฟ ขับรถไฟใน ในเอ่อโอ้จนจนจน ขับรถไฟอันนี้มันคล้ายๆกับอาสตอมนะครับผม คล้ายๆกับเอ่อเขาเรียกว่า ห้องขับคล้ายๆโอ้สาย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 มันขับเร็วไปเนาะ สาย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  อ๋อแต่ว่าไอ้นี่มัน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 ไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะคุณผู้ชม อ่าก็คือในแมปนี้มันไม่สามารถขับรถไฟได้อี๊ดดูหูดูกันเร็วแต่เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับอีโอ้โหเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผม โอ้โหสุดยอดจัดสุดยอดจัด อือ นี่ครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมเอ้ยมันต้องกดคนแท้ มันต้องกดคนแท้เลยนะครับผม เออ อ่าบาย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  <laughs> ผมอยู่ในเกมฟาร์มนะผมตอนนี้โอ้โห โอ้โหยมดูห้องเครื่องดิ โอ้โหโอ้โหดูล้อมันหมุนดิ เลี้ยวโอ้โหดูสาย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  เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีห้องขับนะครับนู่นอ่ะ ดูห้องขับดิ เน่โอ้โหมันต้องกระดุกคนนี้จริงว่ะ ผมบอกแล้ว <laughs> สนุกไปอีกแบบนะไอ้ครับขับไปเลยขับไปเลย เดี๋ยวชมวิวหน้าขบวนไปนะครับผม จวดอย่างเดียวครับจวดอย่างเดียวโอ้โหนี่ขึ้นขึ้นทางด่วนแล้วครับขึ้นทางด่วนแล้วครับ เปิดวีดไม่ได้นะผม <laughs> ชิวแอบ เนี่ยนี่ขึ้นทางด่วนนะครับผม แม่งขับโคตรเร็วอ่ะปะโถเอ้ย แล้วใครมาเนี่ยมันชนหมดเลยนะ ชนหมดอย่างเดียวเลยนะ เลี้ยวครับเลี้ยวแป๊บโอ้ดูกันเลี้ยวดูกันเลี้ยวโอ้โยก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  เดี๋ยวเข้าประแจนะผมแป๊บนี่ครับ เข้าประแจอีกดอก แป๊บนี่ถ้ารางประธานมันจะเป็นรางนู้นนะรางสามนะครับผม
Attenzione!
ใช่ปะรางสามเป็นรางประธานใช่ปะ เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่าใช่ใช่รางสามจะเป็นรางประธานนะครับ แต่ก็เข้าประแจอยู่ดี ดูนะโอ้โหวิวอย่างสวยเลยคุณผู้ชม วิวอย่างสวยอ่ะดูดิ โอ้วิวสวยมากอือ สุดยอดจริง โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกรางหนึ่งเอ้ยไปดูอีกแบบหนึ่งกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โห เดี๋ยวผมไปดักผมไปดักสายรถไฟก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดักถ่ายรถไฟก่อน อืมตอนนี้รถไฟมันวิ่งมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปดักดักสักช่วงนี้แล้วกัน อ่า ดักสักช่วงนี้อ่าเดี๋ยวผมดักถ่ายนะ ซูมดูเลย นี่ อ่ามา ชื่อมาแล้วมาแล้วมาแล้วเด้อ ผมฟึบนี่ฟึบนี่เห็นชัดเจ๋วอ่าไปเดี๋ยวไปดูอีกแมปหนึ่งนะผมตัด อีกแบบหนึ่งจะเป็นแมปนี้นะผมนี่ครับจะเป็นแมปนี้นะอ่าแบบใหม่แบบใหม่ อ่าเราก็ต้องติ๊ก mod ตัวนี้ไปนะครับผมผู้ชมมันต้องมี mod ตัวนี้นะเป็น mod ใหม่ที่ ที่เพิ่งมาแล้วกันนะผมอ่าอยู่ไหนล่ะอ่า เออมันจะเป็นรูปรองเท้านะผมรองเท้าติดนี่นี่นี่รองเท้าติด อ่านี่ครับจะเป็นรูปนี้นะผมผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้มีรถไฟหรือเปล่านะแต่มันมีทางรถไฟแต่ไม่รู้มีรถไฟวิ่งหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมเออมีอยู่มีอยู่ นี่นี่ นี่ มันมีทางรถไฟอยู่นะผมแต่ไม่แน่ใจว่ารถไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ มา มารถไฟมาดิ ซึ่งแบบนี้ผมไม่เคยนั่งรถไฟเลยนะคุณผู้ชมไหนว่ามันมีรถไฟเปล่าวะ ไหนอะแต่ว่า อ๋อนี่รถไฟ รถไฟปลอมนี่หว่า เฮ้ยนี่นี่นี่รถไฟอยู่นี่รถไฟอยู่นี่รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วอ่าเดี๋ยวนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยครับผมนั่งเลยนั่งเลยนี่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  มาเลยมาชนผมเลยมาชนผมเลยมาชนผมเลยชนผมพวกนี่เลยโอ้โหแม่งไอ้นี่มึงอย่างเร็วเลยคุณผู้ชม อย่างเร็วเลยเนี่ยอย่างเร็วเลยเอ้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 ยดีดีอุ้ยมีคนขับด้วยมีคนขับด้วยดี ดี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 โอ้ยมีคนขับด้วยว่ะ โอ้ยอย่างเร็วโอ้ดูหญ้าหญ้าหญ้าขึ้นหญ้าขึ้นเต็มหมดเลย โอ้โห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 เดี๋ยวไว้ทำคลิปเต็มให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะแล้วกันนะผมสำหรับแบบนี้ นี่เดี๋ยวตั้งเป็นช่างเครื่องให้ดู <laughs> เดี๋ยวตั้งเป็นช่างเครื่องเดี๋ยวตั้งเป็นช่างเครื่องนะผม เออเออเออดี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  <laughs> ไปเลยไปเลยโอ้โอ้ไปทางไหนนะรู้พี่คือไอ้แบบนี้เนี่ยมันมีทางรถไฟสุดด้วยนะครับโอ้มันจะสุดสายปลายตรงนี้อ๋อเราน่าจะหล่นแหละถ้าเราสุดนะ มันน่าจะหล่นแหละนะครับผม มันไม่น่าจะไปด้วยหรอกเวลาหมดหมดเวลาครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมสวัสดีครับหุ้ยมีอันนี้ด้วยว่ะหุ้ยมีด้านท้ายนี่ด้วยเดี๋ยวไว้ทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกนะถ้าชอบนะครับผม